ตัวนี้มันกะละมังมันต้อง
ใกล้สิฮอดหน้าหนาวแล้วพี่น้อง เริ่มจัดสวนใหม่แล้ว คนสวนข่อยพี่น้อง พ่อใหญ่ไซ ทักทายท่านผู้ชมแหน่ พ่อใหญ่ไซ
สวัสดีครับ
มือดำเบิด <laughs> บ่ได้ไปสวนอยู่นาก็เฮ็ดอยู่เฮือนพี่น้อง แดดอ่อนแล้ว ดุคักขนาดเด้อพี่น้องเด้อย่องสามีออกกล้องก่อน ซ้ำถืกรางวัลที่ 1 ได้นี่พี่น้อง
ดุ ดุนี่คือฮ้ายแม่นบ่
<laughs> ขยัน
ดุ ดุ
ขยันบ่อยู่บ่เซาอีหลีคนนี่
ไว้ใส่เนาะบักพร้าว
เออ บักพร้าวก็ซ้ำใส่ถุงไว้ก็ต้นสูงต้นใหญ่คักแล้ว เอ้า ลูกค้ามา เต้มาขายของให้แม่แหน่ลูก
ลงดินแล้ว ลงดินแล้ว
มาขายของให้แม่ก่อนแหน่ลูก แม่ถ่ายคลิปก่อน ถ่ายคลิปไปใส่ก่อน ลูกชายก็เฮ็ดเวียกพอลูกชายเด้พี่น้อง เทิงเรียนออนไลน์นำ
ใส่เวียกมัน
เวียกไผเวียกมัน กิจการหนูเพิ่นขยับขยายออกเรื่อยๆ
โอ้
หม่องใดว่างๆ อยู่นาเฮาไปลงเลย
จะไปปลูกทางแดนตะปอก
เออ
อันนั้นมันตาย ไปที่นั่นออก เคลียร์ออก สิปลูกดอกไม้กัน
หม่องป่าข่าเก่าพี่น้อง ข้อยก็ปลูกเฮ็ดสวนเฮ็ดหยังล่ะ พอดีมาจัดงานแม่
เดี๋ยวดาวเรืองมาลง
อันนี้อยู่นี่ เฮ็ดครัวอยู่นี่ คนย่างไปย่างมาแปนเบิด แน่นเบิดเลยพี่น้อง กำลังสิปลูกใหม่ทางนั้น <laughs> ขุดก็บ่เข้าเนาะ คนย่างแก่นแฮง
โอ้ ค่ำแล้ว
อันนี้เฮ็ดหยังนี่พ่อใหญ่ไซนี่ตัวนี้
อันนี้ก็เฮ็ดไว้ มันมีท่อ ท่อมาไว้แต่โดนแล้ว มันบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็เลยมาเทพื้นอุดมันไว้ ถ้าเทได้เลี้ยงหยัง
บ่ เลี้ยงหยังก็ได้แม่นบ่นี่
เออ เลี้ยงปลาก็ได้
อันนี้คือเอาใส่ไว้จั่งซี้
เลี้ยงปลา เลี้ยงหอย เลี้ยงกุ้งก็ได้
จ้ะ เลี้ยงกุ้งให้กินได้เด้อ
กุ้งฝอย
กุ้งฝอย
กุ้งขี้คุย
พี่น้อง
ก็สิหามาเติมอีกอยู่ ให้มันสุดพี้
โอ้ เอาท่อบ่
เออ
โอ้ เราสิเลี้ยง
เอาเผือกออกพุ้นละ ค่อยสิ
มันครบเลยพี่น้อง เทิงหอย เทิง บ่เลี้ยงแต่ปูแหละเนาะ
<laughs>
คิดสิเลี้ยงบ่พ่อใหญ่ไซ
ว่าไปหาขุดเอาปู
เลี้ยงอัน คืออยากเลี้ยงกุ้งกับเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองเนาะ
เออ เลี้ยงไว้นั่นซื่อดอก เบิ่งมันงาม
บ่ ใส่เบิ่งล่ะ
เพราะว่าสิเป็นนั่นดอก
ข้อยซื้ออ้อยแดงมาพี่น้องนี่
เขาคือเปิดโตไว้ติ
เปิดโตอีหยัง เปิดโตนี่สิเลี้ยงหอยนี่บ่ <laughs> ลูกชายว่าเอาคือสิเปิดโตไว้แท้ เอา เฮาก็
เนี่ยมันมืด
เลี้ยงให้มันครบไปเลย
มันมืดแล้ว
โอ้ นี่ โอ้ นี่ เราเอาใบอันนั้นให้กินพี่น้องนี่ ใบผักชูรส เดี๋ยวให้เบิ่งโตมันแหน่ เอา มันสิไปจับมัน มันปล่อยโตลงน้ำเลย กับแหนแดง เออ นี่ หอยเชอรี่สีทองพี่น้อง นี่
มื้ออื่นค่อยสาสางแถวนี้ เก็บออกให้เบิด เอามาไว้
บรรยากาศสวนยามแลง ข้อยสั่งแกบดำเพิ่นมานำ เริ่มจุ่มไว้แล้วของ
เดี๋ยวเอาหมู่นี้ออก ถางหญ้าออก เอาหินมาใส่แท้
เออ
หินมาใส่มันสุด
เราก็วางแผนนำ
หินโตเฮานั่นมา หึ เอาขายไปตัวใดมันบ่ได้ใช้ก็ขายไป
ความหก
นี่จังเหล็กจังสี่ก็ขายไป
โอ้ เอาไว้ตั้งเตา
บ่ได้ขายดอก อันนี้ก็ของขายนี่บ่ทันเอาไปไว้ขายอยู่
ของขายตั้งแต่งาน เมี้ยนเฮือนจนแปน บักเขือก็สิเป็นหน่วยเลยเนาะ เขือขาวเด้อพี่น้อง
โอ้ย บักพร้าวเป็นหน่วยนะ
เป็นหน่วยแต่ในถุงพุ้นล่ะ <laughs> หมกเก่าๆ เพิ่น
ปลูกลงก็เป็นหน่วยเลย
อันนี้ปลูกหยังนี่พ่อใหญ่ชัย
บ่ทันปลูกพุ่นว่ะ
อันนี้ปลูกหยังนี่
อันผักอีหยังล่ะ บ้านเฮาเอิ้นผักแป้นบ่
โอ้ ผักแป้น
ไทยเขาเอิ้นว่าอีหยัง กุ้ยช่าย
กุ้ยช่าย เราแบ่งออกพี่น้อง ลดความดันได้เด้อ พี่ใบมันเราอันนี้ออก
พอเขามาปลูกเห็นแล้วก็กอมันก็พอได้กินอยู่
บักเขียบก็กาไว้ในกะละมังก็สิ ก็บ่ได้ลกไปปลูกนี่
ตัดออกสี่ห้าต้น มันแก่กันหลาย สิตัดออกอีกอยู่บ่จ๊ะ
มื้อหนึ่งบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่บ่ม่วนเด้พี่น้อง ต้องหาแนวเฮ็ด ก๊อกๆ แก๊กๆ ไปนี่ล่ะ
แตงมันขึ้น
มันก็จังค่ำไว บักแตงก็บ่แม่นเป็นหน่วยอีกแล้วบ่
ออกมาจังใด เอาพันขึ้นเนี่ย
อุ้ย มันบ่แม่นบักแตงค้าง อย่าเอาขึ้นสูงปานนั้น
บักแตงหยังซั่นน่ะ
บักแตงอันกินสุกน่ะ แตงจริง เดี๋ยวหน่วยมันก็โอนโตนลง
ขึ้นแรงๆ ไว้นี่ล่ะ
นี่ผักขะแยง ผักขะแยงก็สองกระถาง พอได้ไว้แถมยามเพิ่นมาซื้อกบซื้อปลา เผือกก็ใกล้สิได้กู้ออกแล้วล่ะ
ถืกเครื่องตัดหญ้ามันก็เลยแตก
อันใด โอ้ บ่
มันขังน้ำบ่ได้ อันนี้มันต้องขังน้ำใส่นะ เอ้า นี่ดิตัวนี้ อ๋อ ไปทางใด
พามาเบิ่งล่ะพี่น้อง ก่อนมันสิสวยงาม <laughs> กำลังเริ่มต้นฤดูกาลปี 64 จ้ะ สวนข้างบ้าน
ก่อนมันสิตาย
เป็นพืชอายุสั้นนะจ๊ะ ม่วนนี่เป็นผัก สิปลูกผักกาด ปลูกกะหล่ำแล้วพี่น้อง ผักกาดห่อ อันนั้นว่าเป็นผักกวางตุ้ง พันดอกนั่นแปลงยาวๆ นี่พี่น้อง ก็ปลูกบักพริกไปนำ ผักหอมเลยกับพี่น้องถามมาอยู่ บ่ทันมีแล้วจ้ะเด้อ ดับคือกันล่ะ ปลูกไว้แถวนี้เพิ่นย่ำ ย่ำเบิดเลย ช่วงงานศพแม่ สิได้เริ่มต้นปลูกใหม่ หาแนวมาใหม่
มีหม่องย่างหม่องเฮ็ดเนาะ ก็ต้องเหยียบต้องย่ำ
หนูเฮาเป็นจั่งใดกิจการหนูพ่อใหญ่ไส้ของลูกนั่นล่ะ
หนูก็ยังบ่ทันนั่นปานใดดอก
บ่ทันเห็นกำไรเนาะ
ยังอยู่ในช่วงลงทุนอยู่ แต่ว่ามันก็ได้ขายเรื่อยๆ ก็พอได้ค่าหัวอาหารแหน่
จ้ะ มันก็บ่ทันได้กำไรดอก
ช่วงนี้หนูก็ใหญ่บ่ทันนำ กำลังเริ่มมีหนูเนื้อขาย
เกือบปีแล้วเด้พี่น้องที่เลี้ยงหนู
แต่ว่ามันบ่ทันได้ขายออก ทีแรกมันเอาเฮ็ดเอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้ก่อนนะ
มันก็เลยช้าเนาะ
อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์สิพอแล้วก็เริ่มขาย
เริ่มเป็นหนูเนื้อแล้วพี่น้อง อ้อยนี่ซื้อมามัดละ 40 บาท สามลำ สี่ลำพุ้นได้เนาะ
สี่ลำ
ลำละ 10 บาท เอามาแช่น้ำไว้ สิปลูกอยู่สวนพี่น้อง ปลูกไว้ให้มันมีซุอย่าง ตัวนี้อ้อยกินสด ผ่าแล้วก็กัดกินนะพี่น้อง มันบ่แม่นอ้อยน้ำตาล อ้อยน้ำตาลมันกัดบ่ได้ แข็งแกแด
อ้อยพันธุ์เจ็บแข้ว
<laughs> กะอ้อยคั้นน้ำก็อีกพันธุ์หนึ่งเด้อพี่น้อง อ้อยคั้นน้ำเพิ่นเอิ้นอ้อยอิหยังล่ะ สุพรรณบุรี 50 น่ะเนาะ ก็ปลูกคือกัน แต่ว่าอันนี้เวลาเฮ็ดเวียกเมื่อยๆ ก็พอได้หักมาขบกิน <laughs> มาผ่ากินเล่นนะ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้อง เริ่มลงมือปลูกเลยล่ะ ปลูกกินเองจั่ง อยากยามใดมันก็ได้กินนะพี่น้อง ข้อยเป็นคนขี้คร้านขับรถไปตลาด มันอยู่ใกล้ทางดำ ทางก็รถหลายๆ บาดนี่ย้าน ปลูกไว้ใกล้ๆ มือเฮานี่ อยากยามใดก็ได้กิน บักแข้งบักเขือ เริ่มออกดอกสะพรั่งอีกแล้วพี่น้องนี่ เพิ่นตัดออกแม่ครัวว่างานนี่ เริ่มอันนี้ใหม่ อันนี้ก็ปลูกเป็นบักพริกจ้ะ เริ่มด่างแล้ว เดี๋ยวสิเอาน้ำส้มควันไม้มาสีด คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มาทักทายยามแลงจ้ะ สวัสดีจ้า